拿手。
วู้ เอ้ย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เย้อัดวิดีโอไว้แล้ว วู้ เฮ้ย มันหมุนน่ะ
เดี๋ยวถ่ายตอนลงไว้
他们呢？没有啊，他们在那边。
โอ้ คนเยอะนี่หว่า
เอาแล้ว เตรียมตัว หนึ่ง สอง
สาม
โอ้ย เอาแล้ว เขาให้ชม
请将安全带扣环解开，搭乘完毕，请由后方出口离开，谢谢。
เอ้ย ถอดไม่ออกเลยเว้ย
เมฟเป็นไง
พี่โจ๊ก